สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมณตรัย Channel นะครับ แม่ห่างหายกันทุกคนไปนาน วันนี้นะครับ ผมก็จะมารีวิวหนังสือใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ผมก็คือ ปากกากุ๋งกิ่งนั่นเองนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นหนังสือแถมมานะครับ แต่ผมยังไม่รู้วิธีใช้นะครับ <laughs> นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปแกะดู box set กันเลยนะครับ นี่ปึ๊บ เปิดออกมาเลยนะครับ นี่ครับผม ก็จะมีหนังสืออีกหนึ่งเล่มกับกล่องปากกากุ๋งกิ่งนะครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่เป็นหนังสือนะครับ นี่ครับ หนังสือพจนานุกรมภาพไทยอังกฤษนะครับ แล้วก็มีใบลองเล่นเต้นสนุกกับกุ๋งกิ่งแถมมาให้ด้วยนะครับ ก็นี่ค่ะ และนี่ก็จะเป็นปากกากุ๋งกิ่งนะครับ นี่เป็นตัวกล่องของปากกานะ ต้องเขย่าออกมาก่อน ก็เปิด โอ้นี่จะได้แล้วจะได้แล้วทำไมไม่ได้ ไปออกเออเริ่มออกแล้วเริ่มออกแล้วออกแล้วออกแล้วนี่นี่ไงทุกคนออกแล้วออกแล้ว นี่ครับทุกคนออกมาแล้วครับผม นี่ครับผมปากกากุ๋งกิ่ง หน้าตามันก็จะประมาณนี้หนูขออภัยนะครับ มีเสียงรบกวนนะครับ โอเค วันนี้ผมจะสุ่มให้สักสองสามหมวดก็แล้วกันนะครับ ผมจะเอายานพาหนะสถานที่แล้วก็ผลไม้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะไปที่ผลไม้ก่อนนะครับ หน้ายี่สิบห้าหน้ายี่สิบห้านะ หน้ายี่สิบห้านี่ครับ หน้ายี่สิบห้าแล้วเราก็ต้องเปิดมันก่อนนะครับ
Plan for Kids.
โอเคนะครับ เริ่มแล้วนะครับ มา
ผลไม้ Fruits มะนาว Lime ส้ม Orange กีวี Kiwi สตรอเบอรี่ Strawberry เชอรี่ Cherry
ก็จะประมาณนี้นะคะ ปากกากุ๋งกิ่ง
แอปเปิ้ล Apple ชมพู่ Rose apple น้อยหน่า Custard apple มังคุด Mangosteen มะม่วง Mango กล้วย Banana มะขาม Tamarind เสาวรส Passion fruit มะละกอ Papaya ลิ้นจี่ Lychee องุ่น Grape ลำไย Longan ลองกอง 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 ละมุด Sapodilla
ก็ประมาณนี้แหละเนาะ ก็จะไป อันต่อไปเลยนะครับ ก็คือ สถานที่นั่นเองนะครับ นี่ครับมาแล้วครับ
วัด Temple ที่ทำการไปรษณีย์ Post office โรงเรียน School มัสยิด Mosque โรงพยาบาล Hospital สถานีรถ สถานีรถไฟ Railway station
ก็ผมชอบวัดที่สุดเลย ผมก็เลยจิ้มวัดอันแรกเลยนะ แล้วก็ นี่ครับเจอแล้วครับ ยานพาหนะครับผม
รถถัง Tank เรือใหญ่ Tank เรือใหญ่ Ship เรือเล็ก Boat รถ รถแทรกเตอร์ Tractor รถ รถขนดิน Dumper truck เรือดำน้ำ Submarine
อันนี้ผมขำนะ อันนี้ผมขำ ก็เรือดำน้ำเป็นของ ใครก็ไม่รู้ แล้วก็เครื่องดนตรีบ้างทุกคน
เครื่องดนตรี แซกโซโฟน ขลุ่ยริคอร์เดอร์ พิณ กีตาร์ อูคูเลเล่ หีบเพลงชัก ทิมปานี คีย์บอร์ด เปียโน ระนาดฝรั่ง มาราคัส กิ๋ง กรับสเปน ฉาบ แทมบูรีน กลองชุด ทรอมโบน ทรัมเป็ต ทูบา เฟรนช์ฮอร์น แซกโซโฟนเชลโล
โอไปแล้ว
ไวโอลิน
ก็ประมาณนี้แหละเนาะ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งครับก็คือร้องเล่นเต้นสนุกเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ เดี๋ยวผมจะฟังสักเพลงหนึ่งแล้วกันนะ จะเอาเป็นเพลงเพลงกุ๋งกิ่งแล้วกัน
อันหนึ่ง สอง สาม สี่ ลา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  กุ้งกิ่งตัวกลมแก้มใสเบิกบานสุขใจร่าเริงหนักหนา กุ้งกิ่งอารมณ์ดีดียิ้มได้ทุกทีตลอดเวลา กุ้งกิ่งหนูน้อยหน้ามนชอบเล่นชอบซนสนุกเฮฮา กุ้งกิ่งแค่ของว่องไวชอบปลูกต้นไม้ชอบแกว่งชิงช้า เรามาลองรู้จักกัน ไหม มาเป็นเพื่อนเล่นด้วยกันดีกว่า เรามาลองรู้จักกันนะ จะมีรอยยิ้มได้ทุกวัน ลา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  กุ้งกิ่งยิ้มแย้มแจ่มใสส่งยิ้มเมื่อไรแก้มป่องตายีกุ้งกิ่งตื่นเช้าทุกวันขยันช่วยกันทำมันทำมีกุ้งกิ่งหนูน้อยหน้าใสช่างมีน้ำใจอบอ้อมอารี กุ้งกิ่งใครๆนิยมมาต่างชื่นชมมาเป็นเด็กดี เรามาลองรู้จักกัน ไหม มาเป็นเพื่อนเล่นด้วยกันดีกว่า เรามาลองรู้จักกันนะ จะมีรอยยิ้มได้ทุกวัน ลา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  ลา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  ลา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  ลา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  มาเป็นเพื่อนกับกุ๋งกิ่งกันนะจ๊ะ
ก็แค่นี้แหละครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องของผมด้วยนะครับ ก็แค่นี้ก่อนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ